ได้ข่าวว่าไปดูที่อื่นมา
ใช่ครับ
จัดผ่านแล้ว แล้วก็ไล่ดูมาหมดเลย
ใช่ครับ
ไม่ถูกใจมาดูแลเฮียมั่นใจเลย
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เลยตกหลุมรักซันออโต้
เพราะว่าเฮียให้บริการแล้วก็แกมาดูแลลูกค้าเองด้วยครับ เพราะจึงเกิดความมั่นใจให้กับลูกค้าสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาย่าที่ร้านซันออโต้นะคะ วันนี้มาส่งมอบรถให้พี่เลเลยนะคะอีซูซุคันนี้นะคะ หนูถามนิดนึงว่าทำไมพี่เลถึงตัดสินใจซื้อรถที่ร้านซันออโต้คะ
ก็เป็น ร้านที่ให้ความมั่นใจให้กับลูกค้าเรื่องรถยนต์ครับ
ค่ะ
รถยนต์ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาแล้วก็การบริการของเฮีย ให้ข้อมูลดีในเรื่องรถครับ
ค่ะ ได้ข่าวว่าไปดูที่อื่นมา
ใช่ครับ
จัดผ่านแล้ว แล้วก็ไล่ดูมาหมดเลย
ใช่ครับ
ไม่ถูกใจมาดูแลเฮียมั่นใจเลย
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เลยตกหลุมรักซันออโต้
เพราะว่าเฮียให้บริการแล้วก็แกมาดูแลลูกค้าเองด้วยครับ เพราะจึงเกิดความมั่นใจให้กับลูกค้าสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
ค่ะ ก็เอกสารยุ่งยากไหมคะพี่จัดไฟแนนซ์
ไม่ยุ่งยากครับผ่านง่ายครับ
ผ่านง่ายเนาะและ พี่ถ้าเกิดว่าการบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างเอ่ยความรู้สึก
บริการดีครับ
จ้ะ
ทางเซลล์ ให้คำแนะนำแล้วก็ ให้ความเป็นกันเองให้กับลูกค้าครับก็แนะนำรถได้ดีครับ
ลูกค้าอยากจะฝากอะไรไว้กับเพื่อนๆไหมคะเผื่อมีใครสักคนที่อยากจะได้รถสักคันหนึ่ง
ถ้ามี ลูกค้าที่จะคิดออกรถก็มาที่ซัน ออโต้ครับพัทยาครับพัทยาเหนือครับ
ได้ค่ะ ก็อยากฝากไว้นิดนึงนะคะ ออกรถที่ซันออโต้ดูแลซ่อมพร้อมขับและออกรถที่ซันออโต้เนี่ยเหมือนมีอู่อยู่ข้างตัวเลยนะคะคัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับต้องที่ซันออโต้เลยนะคะ จบครบหมดทุกอย่าง อยากได้รถดีๆ อยากได้รถมีการันตีหลังการขายมาที่ซันออโต้เลย วันนี้ยาย่าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ